จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทย และมีอนุสาวรีย์ที่คนเชียงรายกราบไหว้กันมานาน คืออนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช และเชียงรายยังมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย เช่น วัดล่องขุน ดอยตุง ภูชีฟ้า เชียงแสน แม่สาย น้ำตกขุนกร แต่ก็มีสถานที่ที่หนึ่งอยากจะแนะนำคือบ้านดำ อาจารย์ถวัลย์ดัชนี ปัจจุบันอายุ หกสิบสอง ปี เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ที่จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรของนายศรีและนางบัวคำดัชนี เป็นบุตรคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องสี่คน มีบุตรชายหนึ่งคน บ้านอาจารย์ถวัลย์ดัชนี เป็นบ้านส่วนบุคคล ตัวบ้านจะมีทั้งหมด สามสิบสอง หลัง ในพื้นที่ สามสิบเก้า ไร่เป็นเอกลักษณ์ของท่าน คิดเอง ออกแบบเอง บ้านอาจารย์ถวัลย์สร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ปัจจุบันยังไม่ได้เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ถือเป็นบ้านส่วนบุคคลอยู่ อาจารย์ถวัลย์เปิดให้ผู้ที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชม โดยไม่คิดค่าเข้าชม ผลงานและชื่อเสียงของอาจารย์ถวัลย์ดัชนี ได้รับการกล่าวขานอย่างกว้างขวาง เห็นได้จากสื่อสารสิ่งพิมพ์ ภาษาต่างประเทศ ที่เผยแพร่ไปทั่วโลกมากมาย ประวัติการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ นับแต่เรียนสำเร็จชั้นมัธยมที่จังหวัดเชียงราย อาจารย์ถวัลย์ได้เข้าเรียนศึกษาที่ โรงเรียนเพาะช่างด้วยทุนการศึกษาของจังหวัดเชียงราย และเป็นนักเรียนเพาะช่างดีเด่น ด้วยฝีมือการวาดรูปเหมือนจริงที่แม่นยำ ฉับไว ภาพวัดเบญจมบพิตรได้รับเลือกให้แสดงในหอศิลป์แห่งชาติ นครโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น และแสดงในนิทรรศการศิลปะร่วมสมัยแห่งชาติ ประเทศไทย เมื่อจบจากโรงเรียนเพาะช่างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย อาจารย์ถวัลย์ได้เดินตามแนวของดำรงวงศ์อุปราช จิตรกรรุ่นพี่ นักเรียนทุนจากลำปาง ซึ่งเป็นผู้จุดประกาย ให้เขาสอบเข้าเรียนที่คณะจิตรกรรม ประติมากรรม มหาวิทยาลัยศิลปากร ภายใต้การอำนวยการสอนของศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี และสถาบันแห่งนี้ได้หล่อหลอมให้อาจารย์ถวัลย์พัฒนางานจากภาพวาดเหมือนจริง ไปเป็นภาพวาดที่ให้ความรู้สึกประทับใจแบบไทย แล้วยังเป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์ถวัลย์ดัชนี กับพลตำรวจตรีหม่อมหลวงราชวงศ์คึกฤทธิ์ ปราโมช ซึ่งเป็นแบบอย่างการใช้ชีวิตและวิธีคิดที่มีอิทธิพลต่อการดำเนินชีวิตของเขาเป็นอย่างยิ่ง